อัปเดตทุกข่าวการซื้อขายนักเตะต้องที่คนคอบอลเท่านั้น ตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า ยังไม่หนำใจตราหมีลุยต่อถกคว้ามิโยจากม้าขาว รายงานระบุว่าแอตเลติโกมาดริดเดินหน้าติดต่อหาเอนโซมิโยมิดฟิลด์ตัวรุกของสตุตการ์ดเพื่อดึงตัวเขามาร่วมทีมอีกคนตามการรายงานจากเลกิฟตอนนี้การพูดคุยระหว่างแอตเลติโกมาดริดและตัวแทนของนักเตะได้เริ่มต้นขึ้นแล้วแต่พวกเขาไม่จำเป็นต้องเจรจากับสตุตการ์ดเพราะนักเตะมีค่าฉีกสัญญา ยี่สิบ ล้านยูโรความสนใจของตราหมีเกิดขึ้นหลังจากที่กาลาตาสรายพยายามจะสัญญากับดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปีไปร่วมทีมเมื่อไม่กี่วันก่อนตอนนั้นมีข่าวว่ามิโยอยากย้ายไปอยู่กับกาลาตาสรายเพื่อเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแต่ตอนนี้มีทัพตราหมีก้าวเข้ามาและการย้ายไปเล่นสเปนจะเป็นประโยชน์กับเขามากกว่าสำหรับการย้ายออกจากทีมของมิโยจะไม่ใช่ปัญหาสำหรับม้าขาวเพราะพวกเขาคว้าอาโนดาวิชดาวรุ่งของบาร์เซโลนามารอเป็นตัวแทนตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนอกเหนือจากนี้สตุตการ์ดยังสัญญากับลาซาโยวาโนวิชจากเรสตาเบลเกตที่อยากเล่นตำแหน่งริมเส้นได้ทั้งสองฝั่งมาร่วมทีมด้วยทั้งนี้แอตเลติโกมาดริดเสริมทัพไปแล้วหลายรายในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ไม่ว่าจะเป็นมาเตโอรุเจรีอเล็กซ์บาเอนาจอห์นนี่คาโดโซทิอาโกอัลมาดามาร์คพูบิลและก็ดาวิดฮันสโก ไก่เดินหน้าลุยสอยปาลินญาเติมแดนกลาง ท็อตแนมสเปอร์เดินหน้าลุยเพื่อเซ็นสัญญากับชูเอาปาลินญามาจากเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกตามการรายงานจากเดอะเทเลกราฟสเปอร์เชื่อมั่นว่าพวกเขาจะพบข้อตกลงในการสัญญากับปาลินญามาร่วมทีมถึงกระนั้นพวกเขาอาจจะต้องขายนักเตะในทีมออกไปสักคนก่อนโดยตอนนี้พวกเขามีตัวเลือกในตำแหน่งกองกลางมากมายและสเปอร์ก็จำเป็นต้องปล่อยมิดฟิลด์ออกไปเพื่อจะได้มีที่ว่างก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นทันเวลาก่อนที่ไก่เดือยทองจะออกเดินทางไปทัวร์เอเชียในวันอาทิตย์นี้อีฟส์ บิซูมาถูกยกให้เป็นกองกลางที่มีโอกาสจะออกจากทีมมากที่สุดเพราะเขาเหลือสัญญาแค่ปีเดียวนอกเหนือจากนี้ยังเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับเหมือนกันกับแข้งชาวโปรตุเกสด้วยกระนั้นสเปอร์ไม่ใช่ทีมเดียวที่ความสนใจในตัวดาวเตะวัย สามสิบ ปีที่เพิ่งย้ายมาจากฟูแล่มไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกในช่วงซัมเมอร์ที่แล้วโดยหากพวกเขาตกลงสัญญากับปาลินญามาร่วมทีมได้ก็จะกลายเป็นหนแรกในรอบเกือบทศวรรษที่สเปอร์จ่ายเงินเพื่อสัญญากับนักเตะเอาท์ฟิลด์ที่อายุมากกว่า สามสิบ ปีขึ้นไปโดยหนสุดท้ายเกิดขึ้นในตอนที่เซนเฟร์นันโดยอเรนเต้มาจากสวอนซีซิตี้ในปี สองพันสิบเจ็ด มาตามนัดมิลานเปิดฉากถกม้าลายคว้าวลาโฮวิช อัลเฟรโด เปดุลล่าผู้สื่อข่าวจากสปอร์ตอิตาเลียรายงานว่ายูเวนตุสและเอซีมิลานได้หารือกันเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการย้ายทีมของวลาโฮวิชแล้วตามคาดการณ์การย้ายทีมของวลาโฮวิชในช่วงซัมเมอร์นี้อาจไม่ใช่เรื่องง่ายนักเพราะบรรดาทีมที่ให้ความสนใจนั้นต่างต้องชะงักเมื่อเจอกับค่าเหนื่อยสุทธิ สิบสอง ล้านยูโรของเขาขณะเดียวกันก็มีรายงานว่าหัวหอกเซอร์เบียก็ไม่ต้องการจะลดค่าเหนื่อยแม้อาจจะให้ความสนใจย้ายไปร่วมทีมกับบางสโมสรที่ติดต่อเข้ามาก็ตามแต่สำหรับมิลานสถานการณ์แตกต่างออกไปเมื่อมักซิมิเลียโน อัลเลกรีผู้จัดการทีมของมิลานคนใหม่ต้องการดึงตัววลาโฮวิชมาที่ถิ่นซานซิโร่ตามการรายงานของเปดุลล่าในขณะที่วลาโฮวิชเองก็คิดย้ายทีมเช่นเดียวกันและเพื่อให้เกิดการย้ายทีมนั้นยูเวนตุสต้องการค่าตัวราว ยี่สิบ ล้านยูโรเนื่องจากตอนนี้วลาโฮวิชอยู่ในสัญญาปีสุดท้ายแล้วโดยเปดุลล่าระบุอีกว่ารายละเอียดสำคัญอีกประการหนึ่งคือเงินชดเชยที่ยูเวนตุสอาจจะต้องจ่ายให้กับวลาโฮวิชหากเขาย้ายทีมและยอมลดค่าเหนื่อยลงซึ่งอาจทำให้ข้อตกลงในครั้งนี้ซับซ้อนยิ่งขึ้น สิงห์บลูส์ว่าไงอาแจ็กซ์เรียกค่าตัวฮาโต้ หกสิบ ล้านยูโร มีรายงานข่าวระบุว่าอาแจ็กซ์ได้เรียกค่าตัวของจาเรลฮาโต้กองหลังดาวรุ่งของพวกเขาจากเชลซีเป็นจำนวนเงิน หกสิบ ล้านยูโรเชลซีกำลังดำเนินการอย่างรวดเร็วเพื่อปิดดีลกองหลังในวัย สิบเก้า ปีรายนี้ให้สำเร็จก่อนเปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นที่เข้าใจว่าฮาโต้ได้แจ้งกับอาแจ็กซ์ถึงความต้องการย้ายทีมและได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับเชลซีเป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่างไรก็ตามสิงห์บลูส์ยังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกับอาแจ็กซ์เกี่ยวกับค่าตัวของนักเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์รายนี้ได้ตามรายงานข่าวจากเดอะเทเลกราฟระบุว่าอาแจ็กซ์ตั้งค่าตัวของกองหลังของพวกเขาเอาไว้ระหว่าง ห้าสิบห้าถึงหกสิบ ล้านยูโรรายงานยังระบุเพิ่มเติมอีกว่าแรกเริ่มเชลซีได้ตัดสินใจเดินหน้าคว้าตัวฮาโต้ในเดือนธันวาคมแต่ถูกชะลอด้วยข้อจำกัดด้านการเงิน Financial Fair Play ในขณะที่ข้อเสนอแรกของเชลซีในการเจรจากับอาแจ็กซ์ในสัปดาห์นี้อยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ล้านยูโรเท่านั้น ฮาวิเอลเลียตอาจอำลาลิเวอร์พูลเพื่อโอกาสติดทีมชาติลุยเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบหก ฮาวิเอลเลียตกองกลางดาวรุ่งของลิเวอร์พูลเปิดใจครั้งแรกยอมรับอาจจะต้องย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อโอกาสการติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ลุยเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบหก แม้จะรักหงแดงสุดหัวใจก็ตาม เอลเลียตมิดฟิลด์ในวัย ยี่สิบสอง ปีถูกผู้สันทัดกรณีหลายรายกระตุ้นให้อำลาสังเวียนแข้งแอนฟิลด์เพื่อลงเล่นกับสโมสรอื่นอย่างสม่ำเสมอเนื่องจากชัดเจนว่าเขาไม่มีทางแย่งตำแหน่ง สิบเอ็ด คนแรกของสโมสรได้ด้วยเหตุที่ลิเวอร์พูลมีสตาร์อัดแน่นไปหมดแม้จะได้รับคำแนะนำดังกล่าวเอลเลียตยังยืนยันชัดเจนเรื่อยมาว่าไม่คิดย้ายทีมเนื่องจากเขารักลิเวอร์พูลและพร้อมต่อสู้แย่งตำแหน่งในสโมสรกระทั่งซัมเมอร์นี้อาร์เนอร์สล็อตเจ้านายชาวดัชทุ่มเงินซื้อนักเตะตัวรุกมาเพิ่มเป็นว่าเล่นกระทั่งทำให้สตาร์ทีมชาติอังกฤษชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ซึ่งได้แชมป์ยุโรปสองสมัยซ้อน เริ่มยอมรับความจริงว่าอาจจะต้องย้ายทีมแล้ว เนื่องจากกระหายเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ในศึกเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบหก กลางปีหน้า หากผมมีหนทางเป็นของตัวเอง ผมจะอยู่กับลิเวอร์พูลไปตลอดอาชีพ ผมรักทุกอย่างเกี่ยวกับสโมสร แต่บางทีผมจำเป็นต้องเห็นแก่ตัวเอง และมองถึงสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับผม ผมมีความทะเยอทะยานที่ยิ่งใหญ่ ผมอยากไปเล่นฟุตบอลโลก มันจึงเป็นสิ่งที่ผมจำเป็นต้องขบคิด สตาร์ร่างเล็กซึ่งได้รับตำแหน่งนักเตะยอดเยี่ยมของทัวร์นาเมนต์ยูโร ยู ยี่สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า กล่าว ทางนี้เท่าที่ผ่านมาอดีตเด็กปั้นของฟูแล่มยังไม่เคยติดทีมชาติชุดใหญ่เลย โดยเขาผ่านการลงบู๊ให้กับทีมสิงโตน้อยชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ไปแล้ว ยี่สิบแปด นัด และยิงไป สิบสี่ ประตู นิวคาสเซิลแอบเลเอ็นคุนคูอีกหนึ่งตัวเลือกเสริมเกมรุก สาลิกาโดนิวคาสเซิลยูไนเต็ดให้ความสนใจจะสัญญากับคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูตัวรุกของเชลซีแต่ยังไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการตามการเปิดเผยของเซบาสเตียนวีดาวผู้สื่อข่าวสายตลาดซื้อขายนักเตะเอ็นคุนคูต้องเผชิญช่วงเวลาที่ยากลำบากนับตั้งแต่ย้ายมาจากแอร์เบลเลซิกมาเล่นในสแตมฟอร์ดบริดจ์ด้วยค่าตัวมหาศาลเขาต้องดิ้นรนอย่างหนักเพื่อรักษาฟอร์มการเล่นให้คงเส้นคงวาขณะเดียวกันก็ต้องรับมือกับอาการบาดเจ็บหลายต่อหลายครั้งแข้งเจ้าของค่าเหนื่อย สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์รายนี้มีโอกาสย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์เนื่องจากเชลซีดึงผู้เล่นแนวรุกหน้าใหม่เข้ามาเสริมทัพหลายคนซึ่งทำให้เขาตกอยู่ในตัวเลือกท้ายๆทางด้านวีดาวนักข่าวชื่อดังเผยว่านิวคาสเซิลสนใจจะสัญญากับเอ็นคุนคูกองหน้าของสิงห์บลูเชลซีแต่ยังไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเพื่อคว้าตัวเขามาเชลซียินดีปล่อยตัวเขาออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เช่นกันเพื่อเดินหน้าสัญญากับซาฟีซิมอนส์มาจากแอร์เบลเลซิกเข้ามาเสริมทัพแทน อาร์เซนอลจอซิลเอบริชีเอเซ่เติมเกมรุกหลังปิดดิวโยเคเรส อาร์เซนอลเดินหน้าเสริมทัพต่อเนื่องจ่อคว้าตัวเอเบริชีเอเซ่มาจากปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลสหลังนักเตะบอกเพื่อนร่วมทีมเตรียมซบไอ้ปืนใหญ่ซัมเมอร์นี้ต่อจากดิวของวิกตอร์โยเคเรสที่ปิดดิวเรียบร้อยอาร์เซนอลภายใต้การคุมทีมของมิเกลอาร์เตต้ามุ่งมั่นที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษซีซั่นหน้าอย่างเต็มที่หลังจากเป็นพระรองมาสามซีซั่นติดต่อกันโดยสโมสรแห่งกรุงลอนดอนเซ็นสัญญากับนักเตะหลายรายในช่วงซัมเมอร์นี้ทั้งเกปาอาริซาบาลากาคริสเตียนนอร์การ์ดมาตินซูบิเมนดี้นูโนมาดูเอเก้และคริสเตียนมอสเกราหลังจากนี้ทีมดังแห่งถิ่นเอมิเรตสเตเดียมกำลังจะได้โยเคเรสกองหน้าจากสปอร์ติ้งลิสบอนเข้ามาเสริมทัพเพิ่มอีกรายกระทั่งล่าสุด พี บี อาร์ ฟุตบอลกล่าวอ้างว่าเอเซ่จะย้ายจากคริสตัลพาเลสอีกรายเนื่องจากเขาบอกกับเพื่อนร่วมทีมแล้วว่าจะสัญญากับเดอะกันเนอร์สในช่วงซัมเมอร์นี้สื่อเจ้าดังกล่าวเผยว่าเอเซ่ปีกซ้ายทีมชาติอังกฤษในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีได้รับความสนใจจากเชลซีและบาเยิร์นมิวนิกเช่นกันแต่เขากระหายจะสวมยูนิฟอร์มของอาร์เซนอลเนื่องจากเข้ามาอยู่ในอะคาเดมี่ของสโมสรเป็นทีมแรกแต่ถูกปล่อยตัวในวัย สิบสาม ปีก่อนได้เริ่มต้นอาชีพค้าแข่งกับควีนส์ปาร์คเรนเจอร์แล้วจึงย้ายมาร่วมทีมอินซีผงาดฟ้าในปี สองพันยี่สิบ นิวคาสเซิลเล็งเบนจามินเชสโกแทนอิซักหลังดาวยิงสวีเดนขอย้ายทีมซัมเมอร์นี้ สาลิกาดงนิวคาสเซิลแอร์แบร์ไลซิกมาแทนที่อเล็กซานเดอร์อิซักที่แจ้งขอย้ายทีมโดยมีลิเวอร์พูลจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิดยอดทีมแห่งทีมเซนต์เจมส์พาร์คเตรียมพิจารณายื่นข้อเสนอให้กับแอร์แบร์ไลซิกทีมดังจากศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเพื่อขอซื้อตัวเบนจามินเชสโกกองหน้าทีมชาติสโลวีเนียในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหน้าร้อนนี้เพื่อมาแทนที่อเล็กซานเดอร์อิซักที่เรียกร้องขอย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์ทัพสาลิกาดงเตรียมหาทางหนีทีไล่เอาไว้ทันทีหลังจากที่อิซักต้องการโบกมือลาถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คโดยนักเตะได้รับความสนใจจากหลายสโมสรโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือหงแดงลิเวอร์พูลที่ต้องการดึงตัวไปเสริมแกร่งเป็นอย่างมากจากสถานการณ์ในตอนนี้ทำให้นิวคาสเซิลแสดงความสนใจอยากได้ตัวเชสโก้มานานแล้วและพร้อมทุ่มเงินเพื่อคว้าตัวนักเตะมาทดแทนทันทีหากต้องเสียกองหน้าทีมชาติสวีเดนในช่วงตลาดพ่อค้าแข้งซัมเมอร์นี้ทางนี้ดาวเตะสโลวักในวัย ยี่สิบสอง ปีได้รับความสนใจจากปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช่นเดียวกันเพราะทีมของรูเบนอะโมริมต้องการจะเสริมความแข็งแกร่งในแดนหน้าเนื่องจากหน้าเป้าตอนนี้ยังทำผลงานได้ไม่น่าประทับใจ ลิเวอร์พูลเต็งหนึ่งคว้าอิซักหลังแจ้งย้ายทีมเรทราคาล่าสุดบอลยกเหนือบาร์ซ่าและอาร์เซนอล เปิดราคาเต็งทีมใหม่ของอเล็กซานเดอร์อิซักหลังแจ้งนิวคาสเซิลขอย้ายทีมโดยลิเวอร์พูลขึ้นแท่นเต็งจ๋าเหนือทีมซาอุดิอาระเบียอาร์เซนอลและบาร์เซโลนาแม้เพิ่งจะได้ตัวเอคิติเก้มาร่วมทัพก็ตามตลาดซื้อขายนักเตะพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงซัมเมอร์นี้มีดีลที่น่าจับตามองเพิ่มขึ้นไปอีกจนได้เมื่อล่าสุดสื่อผู้ดีเผยว่าอิซักกองหน้าทีมชาติสวีเดนแจ้งความประสงค์กับนิวคาสเซิลขอย้ายทีมแล้วหลังจากเคยถูกลิเวอร์พูลทาบซื้อแต่สาลิกาดงเมินขายจนทำให้เรดแมชชีนหันไปเซ็นสัญญากับอูโกเอกิติเก้หัวหอกเฟรนช์แมนของทีมไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตแม้ทีมของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตจะคว้าเอกิติเก้ไปเสริมทัพเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่พวกเขายังมีศักยภาพทางด้านการเงินที่สามารถจ่ายค่าตัวอีซักได้หลังเคยแสดงท่าทีว่าพร้อมควักกระเป๋าหนึ่งร้อยยี่สิบล้านปอนด์หรือประมาณ ห้าพันสองร้อยแปดสิบ ล้านบาทฉุดดาวยิงถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คไปล่าตะข่ายให้กับพวกเขาแม้จะทุ่มเงินไปแล้วหนึ่งร้อยสิบหกล้านปอนด์หรือประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อยสี่ ล้านบาทสำหรับการซื้อตัวฟลอเรียนเวียสกองกลางทีมชาติเยอรมนีมาจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแล้วก็ตามหลังบอกปัดข้อเสนอของลิเวอร์พูลเอ็ดดี้ฮาวผู้จัดการทีมของนิวคาสเซิลกาชื่ออิซักออกจากเกมอุ่นแข้งนัดบุกไปแพ้เซลติกศูนย์ประตูต่อสี่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยส่งตัวเขากลับมายังอังกฤษทั้งๆที่นักเตะเดินทางไปที่กลาสโกกับทีมด้วยก่อนให้เหตุผลกับสื่อว่าไม่ต้องการให้ยอดกองหน้านั่งดูเกมหมดอัฒจันทร์เฉยๆกระทั่งล่าสุดอิซักถูกระบุว่าแจ้งขอย้ายทีมอย่างแน่นอนแล้วโดยเขาไม่ได้เดินทางไปทัวร์สิงคโปร์กับทีมเพื่อลงเล่นในเกมอุ่นเครื่องกับอาร์เซนอลในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ก่อนที่เดอะแม็กพายส์จะบินไปเกาหลีใต้ลงเล่นสองเกมกับทีมรวมดาราเคลีกในวันที่ สามสิบ กรกฎาคมและสเปอร์ในวันที่ สาม สิงหาคมโดยมีการเผยว่าพ่อค้าแข้งในวัย ยี่สิบห้า ปีเจ็บบริเวณต้นขาเล็กน้อยและหลังจากอิซักแจ้งขอย้ายทีมเบ็ดแฟร์คลอดอัตราต่อรองล่าสุดออกมา โดยยกให้ลิเวอร์พูลรั้งเต็งหนึ่งที่จะได้ตัวเขาไปเสริมทัพก่อนปิดตลาดวันที่สองกันยายนนี้โดยอัตราต่อรองอยู่ที่แทงแปดจ่ายสิบเอ็ดไม่รวมทุนเต็งสองเป็นทุกทีมในซาอุดิอาระเบียอยู่ที่แทงสองจ่ายห้าไม่รวมทุนและเต็งสามคืออาร์เซนอลแทงสองจ่ายสิบสามไม่รวมทุน หากคอบอลชอบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบนช anel แห่งนี้เช่นเดิม